ครับสวัสดีครับ ตัวต่อไปที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือ กล่องนี้นะครับ NRVA หรือว่า Check Valve ชื่อมันก็คือ Non Return Valve นะครับของตัวย่อนะครับ NRVA นะครับ ต่อไม่ลบแล้วกันใช้ได้แบบนี้เลยแล้วกันหากินนะครับ Non Return Valve หน้าตาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไซส์ 15A นะครับ ในกล่องก็มีตัวนี้มาให้ แล้วก็มีพวกชุดอุปกรณ์มันมาให้นะครับ ทีนี้ที่เราจะให้ดูนะครับ ที่มันเป็น ตัวสำคัญเนี่ย นะครับ ก็คือว่ามันจะมีลูกศรบอกนะครับ มีลูกศรบอกว่า จากไหนไปไหนนะครับ เวลาติดตั้งนะครับ มันก็จะติดอยู่เส้น liquid ติดอยู่เส้น hot gas มันก็หลักการเหมือนพวกระบบน้ำเนาะก็คือเป็น check valve กันไม่ให้มันไหลย้อนนะครับกันไม่ให้มันไหลย้อนได้นะครับ ก็มากันการไหลย้อนอะไรต่างๆ ของระบบพวก hammer ก็เอา check valve มาใส่ก็กันไว้นะครับ ทีนี้ ไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อ๋อโอเคเนาะด้านขาไปนะครับ ด้านขา supply หน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านขาออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับขออนุญาตนะครับ เราจิ้มตัวนี้เข้าไป เวลามีแรงดันเข้ามา มันก็จะดัน ลูกสูบด้านในเข้าไปได้ มันก็จะเป็นลูกสูบกับสปริง อยู่ด้านในครับ เป็นลูกสูบด้านใน ก็ดันแล้วก็เปิดน้ำยาก็วิ่ง พอมีแรงดันฝั่งนี้มากกว่าสวนเข้ามานะครับ มันก็ดันลูกสูบก็ปิด น้ำยาก็ไปไม่ได้ น้ำยาจากเนี้ยก็วิ่งกลับย้อนมาไม่ได้ ก็แค่นี้นะครับ ทีนี้เวลาดูติดตั้งสมมุติใช้ไปนานๆนะครับ สติกเกอร์มันลอกเราเห็นทิศทางไม่เรามองไม่เห็นทิศทาง สมมติว่ามีการถอด maintenance มันถอดตัวเนี้ยมันมีแค่ประกับ หน้าแปลนล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ ถอด maintenance ไม่รู้นะครับ วิธีดูให้ดูที่บ่านะครับ ขาต้นทางเนี่ยมันจะมีบ่าอยู่ เห็นไหมเอ่ย ก็ทำบ่าไว้นะครับ ก็ทำบ่าไว้ตรงนี้ ส่วนขาออกตัวเนี้ยไม่มีบ่านะครับ ก็ให้รู้ว่าถ้าเห็นบ่าก็คือ ทิศทางของมันเริ่มจากบ่าไปทางไม่มีบ่า นะครับ ขอบคุณที่ติดตามดูจนจบนะครับสำหรับคลิปที่ทำมานี้ก็ ทำมาเพื่อให้สาระความรู้ในการนำไปใช้งานจริงนะครับ แล้วก็สามารถให้ทำงานติดตั้งในงานเครื่องเย็น แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ก็ไม่ได้มี จุดประสงค์ทางการค้าแต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะมีสาระเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ